ที่เห็นตรงนี้คือเอาไว้มาเผื่อกินวันนี้ มีมาม่า2ห่อแล้วก็มะนาว น้ำในนี้คือน้ำเชื่อม เป็นน้ำตาลทรายแดง อะไรสักอย่างหนึ่งที่สีน้ำตาล มันหอมแล้วก็ละลายง่ายมาก แล้วก็มี ไข่เผื่อไว้กินกับมาม่า แล้วก็อันนี้ เขาเรียกอะไรอะ คล้ายๆเนสวีต้า แต่ว่าอร่อยกว่ามาก เป็นของพม่า เพิ่งไปสังขะมาก็เลยมีโอกาสได้ซื้ออันนี้ โชคดีมากๆ แล้วก็มีกล้วยด้วย เมื่อวานพี่สาเอากล้วยมา โชคดีจังได้กินกล้วย ตอนนี้ข้าวต้มเสร็จแล้วค่ะ มาทำที่ร้านพี่กุ๊ก วันนี้ไม่มีคนอยู่เลย ต้องอยู่คนเดียวค่ะ นี่ เห็นควันกำลัง ค่อยๆลอยขึ้นมา น่ากินมากๆ ก็มีกระเทียมเจียวด้วย กระเทียมเจียวเหลือจากวันที่5ธันวาเช่นเดิม แล้วก็มี บ่ายโมงครึ่งวันที่10ธันวาคมเป็นวันที่2ของ3วันไม่ซื้อค่ะ ก็อันนี้เป็นโปสการ์ดของ วันแรกเขียนให้ตัวเอง เพราะว่าจะได้เอามาดูได้ว่าสัปดาห์ไม่ซื้อทำอะไรมั่งรู้สึกยังไง เผื่อเข้าหลังนึกถึงข้างหน้าเป็นรูปช้างค่ะ ซื้อมาตอน งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติ สวยดี แล้วก็ อยากได้สแตมป์เพิ่มแต่ว่า ซื้อไม่ได้ เพราะว่าห้ามซื้อก็เลยส่งวันหลังส่งวันหลัง แล้วก็ต้องเขียนด้วยว่าวันแรกรู้สึกเป็นยังไง คิดอะไรยังไง ก็แต่ว่าเขียนโปสการ์ดหาตัวเองก่อน เริ่มวาง หลังจากวันแรกก็รู้สึกว่าเริ่มคิดแล้วว่า หลังจากจบวันที่3แล้วจะซื้ออะไรกินมั่งดี <laughs> อยากซื้ออะไรมั่งอะไรอย่างนี้ ก็พี่กุ๊กบอกว่าถ้าพ้นวันแรกไปแล้วก็จะเฉยๆ แต่ว่า ก็ไม่รู้ดิ ไก่ทอด5ดาวหน้าร้านก็หอมมาก หอมขึ้นทุกวัน <laughs> แล้วก็ขนมในร้านน่ากินหมดเลย สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลัง ฉีกเห็ดไว้ทำเห็ดหวาน เพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม แล้วก็ใช้เงินไม่ได้ด้วย และคิดว่า ก็เลยเอาเห็ดไว้ทำเห็ดหวานไปกินที่นู่นดีกว่า ตอนทำก็ต้องฉีกเห็ดให้มันเป็นเส้นเล็กๆอย่างนี้ แล้วก็ พอเสร็จแล้ว ก็เอาไปลงกระทะแล้วก็ทำให้มันแห้งๆแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่เกลือ ถ้าใส่งาด้วยก็ได้ แค่นี้เอง พรุ่งนี้ทำเห็ดหวานกับข้าวกล้อง ต้องตื่นมาหุงข้าวกล้องก่อน ตอนมืดๆของวันที่10ค่ะ วันไม่ซื้อวันที่2อิ่มมากๆ แล้วก็ เพราะว่ากินซีเรียล2ห่อ ซีเรียล2ห่อกล้วย2ลูก ข้าวต้ม แล้วก็ลูกอมอีก2เม็ด เพราะว่าเหลือจากวันก่อนวันไม่ซื้ออะ ซื้อมาเตรียมไว้ จริงๆเหลือนมอีกกล่องหนึ่งที่ซื้อเตรียมไว้ แต่ว่าคิดว่านมเอาไว้กินพรุ่งนี้ดีกว่าค่ะ ไก่หอมมากๆ รู้สึกว่า โห ทรมานอย่างรุนแรงมันเหมือนกับ คือเราไม่ซื้ออะ แล้วเราอยู่ในร้านขายของที่มีของเยอะมากๆ มีขนม มีอะไรอย่างงี้ แต่เราก็รู้สึกว่าอยากกินมากๆ แต่ก็ ไม่ซื้อก็ต้องไม่ซื้อก็ต้องไม่ซื้อ แล้วก็พรุ่งนี้ไป พิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยาม ก็คง ไม่ได้มีเวลาคิดถึงเรื่องซื้อของมั้ง คิดว่า เพราะว่าเตรียมข้าวไป เตรียมน้ำไป อาหารที่ทำก็จะทำให้แบบไม่เผ็ด เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกินน้ำเยอะ เอาน้ำขวด 600 ซีซีไปก็น่าจะพอ เพราะว่าถ้าเอาขวด ลิตรไปก็คงไม่ไหวมั้งหนักเกินไป ไหนจะข้าวอีก พอเวลาที่กลางวันอ่ะ ที่อ่านหนังสือแล้วก็แบบอ่านหนังสือแล้วก็ คิด อ่านหนังสือค่ะ เขียนโปสการ์ดก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยคิดถึงเรื่องซื้อของ ไม่คิดถึงเรื่องกินมั้ง คงเป็นเพราะว่าเรามีอะไรทำอ่ะ บางคนพอเวลาไม่มีอะไรทำเขาอาจจะ คือเราด้วย เราก็ด้วย เพราะแบบเวลาไม่มีอะไรทำก็จะไป ซื้อขนมกิน หรือไม่ก็ไปซื้อของอะไรอย่างเงี้ย มันคงเป็นความสุขที่ง่ายเกินไปมั้งบางครั้งอ่ะ เพราะว่าการอ่านหนังสือก็เป็นความสุขได้ มันก็นิ่งๆ แล้วก็ไม่เสียอะไรด้วย ไม่รู้เหมือนกัน